โทรทัศน์จอแก้ว LG ตัวนี้ไฟรั่ว มาลุ้นว่าไฟรั่วออกสายหรือออกตัวไฟแบ็ก นะครับ <laughs> นะครับนะเดี๋ยวมาลุ้น21 FA 3 RG ตัวนี้จะไม่เปิดลองนะครับเพื่อนๆ จะแกะฝาออกมาดูเลยนะฝาหลังนะครับ ทีนี้เปิดฝาหลังเครื่องออกมานะครับ มันก็ไม่เห็นรอยไฟนะโอ้ยถ้าไม่เห็นรอยไฟที่สายมันก็จะเป็นออกที่ตัวมันนะดิ ลองเครื่องนะครับเปิดสวิตช์ไว้ เสียบปลั๊กก็เดี๋ยวถ้ามันมีประกายไฟออกตรงไหน ก็จะได้เห็นนะครับเดี๋ยวมันอยู่อย่างนี้นะ ดันเข้าไปหน่อยเผื่อมันออกแถวนี้นะครับ ออกที่ไหนล่ะดูนะครับเสียบปลั๊กนะฮะ มันก็เงียบอยู่นะ มันเงียบอยู่เลยครับมันหายแล้วมั้ง เอ้า ไม่มีนะไม่ได้ยินเสียง มันติดไหมล่ะโทรทัศน์เดี๋ยวนี้นะ โทรทัศน์ติดอยู่นะครับเอาจิ้มหาหน่อย ก็ไม่เห็นมันมีเสียงนะ อ้าวทำไมมันเงียบดีล่ะ ไม่มีไฟรั่วเลยครับ หัว ถึงนี่ไม่รั่วนะครับ โอ้ไม่รั่วเลยนะครับไม่รั่วเลย ก็ ลูกค้าบอกว่ามีไฟรั่วแต่มาถึงผมไม่รั่วนะครับ ทำยังไงล่ะทีนี้เดี๋ยวดูด้านล่างวงจรหน่อย ไม่เห็นอาการนะครับเพื่อนด้านล่างสวยงามนะครับ ไม่เห็นอาการจริงๆเลยนะครับนะ ก็ <coughs> ห่อสายเลยเนาะห่อสายนี่เอาสายยางมาห่อนะครับ พอไม่เห็นอาการแล้วเรามาสังเกตแถวไฟแบ็กนะครับ มันก็จะรั่วตรงนี้ได้ด้วยนะครับ รั่วตามสายแล้วรั่วตรงนี้ได้ด้วยเอาสายยางมาหุ้ม นะครับ ก็ทำความสะอาดตรงตัวเขา เผื่อเขาจะได้ มีโอกาสได้เห็นนะครับ มีโอกาสได้เห็นว่าไฟมันรั่วออกตรงไหนนะครับเพื่อน แล้วลูกค้าบอกว่ามันมีไฟรั่วจนไม่กล้าที่จะใช้งานต่อไปได้นะครับ นะ ก็เดี๋ยว ก็น่าจะตรงนี้นะห่อเลยนะครับทำความสะอาดดีๆและสังเกตดีๆจริงๆอยากเห็นอาการนะครับอันนี้มันไม่เห็นอาการนะ มันน่าจะเป็นหน้าฝนแล้วมันมีความชื้นเยอะนะครับแต่เดี๋ยวนี้ฝนไม่ตกหลายวันแล้วล่ะลูกค้าเอามาซ่อม นะครับมันน่าจะรั่วตั้งแต่วันที่ฝนตก นะครับความชื้นมันเยอะเพื่อนๆครับผมได้ทำการห่อแล้วนะครับจากท่อสายยางท่อเล็กๆเนี่ยครับ ห่อเรียบร้อย ไปแบกเคลือบไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่เห็นอาการนะครับตอนนี้ผมไม่เห็นอาการ ลูกค้าบอกว่ามีไฟรั่ว นะครับไม่เห็นอาการผมห่อเลย นะครับ เครื่องทำงานได้นะครับ มีไฟเข้า ไม่มีไฟรั่วนะครับไม่รั่วแล้วก็น่าจะโอเคนะครับ เพราะว่าห่อแล้วนะครับนะ ดำเนินไปนะครับในส่วนนี้ ก็เดี๋ยวดูภาพดูอะไรก็ถ้าได้แล้วก็ประกอบแล้วก็เปิดลองไว้สัก 2-3 ชั่วโมง นะครับเปิดไล่ความชื้นบ้างอะไรบ้างนะครับแต่เดี๋ยวนี้เครื่องก็ไม่ชื้นแล้วครับ ดำเนินไปนะครับ อันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ นะครับ นี่ผมเปิดไว้ประมาณ3 ชั่วโมงกว่านะครับ นี่จนค่ำแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ไฟก็ไม่โดดนะครับภาพก็ออกมาก็ดูได้นะครับนะ ตามสภาพของเครื่องนะ ภาพก็อาจจะไม่สวยมากนะครับแต่ว่าก็ ดูได้แน่นอนนะครับ <laughs> สภาพนี้เนาะ ไม่เห็นอาการนะครับเดาเอานะครับว่าจะต้องห่อนะครับ ก็ช่วยเรื่องทาจบคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับเพื่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับนะ สวัสดีครับ